อุ้ย ลงเครื่องมาก็เจอคนท้องเลยอะ
ถึงจะท้องน่ะ แต่ก็ท้องแบบคนมีอันจะกินนะจ๊ะ แล้วเธอล่ะ มีหรือเปล่า
มีเยอะด้วย รู้จักการคุมอาหารไหมจ๊ะ หรือสักแต่จะกินอย่างเดียว
คุมอาหารแล้วน่ะ ก็ช่วยคุมสติด้วยนะจ๊ะ อะไรเข้าฝันบอกให้ทำสีผมนี้เหรอ เวลาออกไปปากซอยเนี่ย เคยอายไหมจ๊ะ
สีผมเนี่ย ใช้เงินเยอะมากเลยนะกว่าจะทำได้อะแล้วเธออะมีตังค์ทำสีผมบ้างหรือเปล่า เวลาออกไปหน้าปากซอยเนี่ยไม่อายหรอก My body my choice อุ้ยฟังออกไหมจ๊ะ หรือว่าต้องให้แปล
ก็แปลออกนะ เพราะว่ามีผัวเป็นคนเยอรมันน่ะ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเรียนอินเตอร์ด้วยนะ โรงเรียน Hogwarts University รู้จักหรือเปล่าเนี่ย
รู้จักสิจ๊ะ ก็จบจากที่นั่นมา ว่าแต่เธอรหัสอะไรอะ
ก็รหัส 18939 ไง จบรุ่นเดียวกับเจนนี่และลิซ่าน่ะ
เดี๋ยวนะ แม่เมืองปะ
นี่อย่าบอกนะว่า แคนดี้
ใช่
แคนดี้ แคนดี้
เป็นไงบ้างไม่ได้เจอนานเลย
สบายดี คิดถึงจังเลย